สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมา random กันเช่นเคยนะ มาดูกันว่าของขวัญจากจักรวาลนะคะ ที่ส่งมอบให้กับคุณมีอะไรบ้างนะ ของขวัญจากจักรวาลค่ะสำหรับคนที่เจอคลิปนี้นั่นหมายถึงว่าพลังงานนี้ดึงดูดคุณนะคะ ไม่มีเรื่องบังเอิญนะ สามารถรับชมได้ทุกท่านเลยค่ะ ของขวัญจากจักรวาลนะคะ ที่ส่งมอบให้กับคุณ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ความสุขนะคะ ความอิ่มเอมใจเห็นไหมคะ คุณจะมีความรู้สึกที่พึงพอใจกับชีวิตของตัวเองมากๆนะคะ คือคุณจะมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีโอกาสให้เลือกมากมายนะคะ จะเป็นที่รักนะ ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นที่รักนะคะ มีเสน่ห์มากๆ มีความสุข การงานก้าวหน้านะคะ การงานนี่จะแบบก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆของเรานะ ดีงามมากๆเลยเห็นไหมคะ การงานของคุณดีมากๆ เป็นที่น่าพอใจนะคะ ผลงานโดดเด่น ธุรกิจก้าวหน้า การงานก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเนี่ย ขึ้นไพ่ห้าถ้วยนะคะ ขอดูซิอืม ก็อาจจะมีเรื่องของความรักนะคะ ความรักที่อ่ะความรักที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่ คนที่คุณยังเศร้าใจนึกถึงเขาคิดถึงเขานะคะ ยังไม่สามารถที่จะเอาเขาออกจากหัวได้นะ เขาอาจจะติดต่อคุณมาได้ด้วยนะ เพราะว่าขึ้นไพ่ของการติดต่อสื่อสารนะคะ แปดไม้แล้วก็เด็กถือไม้นะ พลังงานของชาวธาตุไฟโดดเด่นขึ้นมานะคะ เมษสิงห์ธนูนะ อ่า จะติดต่อคุณมาหรือคนที่คุณเจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้นะ คนคนนี้จะติดต่อคุณมาด้วยนะ The Wheel of Fortune นะคะ มีโชคนะคะ จะได้เงินก้อน จะได้ที่ดิน จะได้มรดกอะไรแบบนี้ได้นะ จะได้ของมีค่า สิ่งของชิ้นใหญ่ๆ จะมีโชคนะคะ จากการเสี่ยงโชค อสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาส ไนท์ถือเหรียญนะคะ การลงทุนอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณคิดที่อยากจะลงทุนต่อยอดอะไรคุณก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มทำแล้วนะคะ บางท่านบางคนคิดมานานเนาะ ถึงเวลาที่คุณอาจจะได้ลงมือทำแล้วนะ ขึ้นไพ่ห้าไม้อ่ะ คนรักนะคะ คนรักที่ยังมีจิตผูกพันกันอยู่นะคะ อืม คนที่เป็นเอ่อคนที่ศีลเสมอกันกับคุณอาจจะได้กลับมานะ ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะ ที่เห็นก็เป็นพลังงานของคนเก่าๆนะคะ อ่า อาจจะได้กลับมายื้อกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ อืม The Hierophant การให้อภัยนะคะ การให้โอกาส หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะให้โอกาสคุณในในเรื่องของงานนะคะ ผู้ใหญ่เอ็นดูคุณเห็นผลงานของคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ในเรื่องของความรักก็มีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจกัน ให้โอกาสกัน ให้อภัยกันนะคะ เอ่อ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มคุ้มครองนะคะสำหรับเพื่อนๆของเราเนี่ยพลังงานดีขึ้นไพ่ The Moon มีพลังงานของชาวราศีมีน ชาวราศีพฤษภนะคะ ปัญหาที่คุณคิดมากเป็นกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีโอกาสที่ที่จะได้คลี่คลายนะคะ มีทางออก มีที่ปรึกษา มีคนช่วยเหลือหาทางออกให้กับคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ หรือปัญหาที่คุณได้เจออยู่อ่ะ คุณจะเจอทางออกนะ ก็คืออาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณนะคะ ให้คุณมีทางออกก็ได้ เพราะว่าไพ่สองใบนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ หรือไม่งั้นก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้คำปรึกษาคุณให้ทางออกให้กับคุณก็ได้นะ อืม แปดถ้วย Queen of Swords นะคะ พลังงานของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมพ่อไม้แม่ไม้นะ อืม ห้าดาบ พลังงานของคนเก่าๆโดดเด่นเข้ามานะ นกมองว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยที่คุณและเขายังยังรักกันอยู่ แล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสกันนะคะ ในกรณีที่คุณยังรักยังรอเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมารักกันนะคะ กลับมาเป็นความรักที่มั่นคงในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะแตกต่างกันนะคะ ต่างกันหลายๆอย่าง อยู่ห่างไกลกันนะคะ เป็นความรักที่ต้องรอคอยแล้วมันดูเหมือนแบบอาจจะสับสนด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ถอดใจไปอะค่ะ ก่อนหน้านี้นะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ คงไม่ใช่เป็น เป็นความรักที่ทำร้ายกันหนักมากอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นในลักษณะที่ถอดใจกันไปด้วย ด้วยหัวใจที่ยังรักกันอยู่อะไรแบบนี้นะ อาจจะด้วยสถานการณ์สิ่งแวดล้อมนะคะ อุปสรรคที่มีทำให้คุณและเขาท้อกับความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีค่ะนะ ได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ สำหรับขึ้นไพ่สิบถ้วยนะ อืม รวมถึงคนที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ หรือคนที่แบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่อะ อ่า ไม่ ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นะคะ มี มีผู้ใหญ่เป็นอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย ก็คือผู้ใหญ่ก็อาจจะกลับมาให้โอกาสคุณทั้งคู่นะคะ เพื่อให้คุณและเขาได้ได้ไปต่อในความรักครั้งนี้ อ่า ต้องเป็นในลักษณะที่ยังรักกันอยู่นะคะ ถึงจะได้กลับมานะ ขึ้นไพ่ The World ค่ะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะ เกี่ยวกับภาษาก็ได้ ด้านการเดินทางนะคะ คือแน่นอนในเรื่องของความรักเนี่ย คุณและเขาต้องเป็นรักแท้กันอย่างแน่นอนถึงได้กลับมานะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะว่า คือไม่มีใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณได้นอกจากคนคนนี้เขาก็เช่นกันนะ ไม่ว่าอุปสรรคก่อนหน้านี้ของคุณและเขาจะเป็นในรูปแบบไหน มีโอกาสได้หวนคืนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับในเรื่องของความรัก บางท่านบางคนมี plan นะคะ มี plan ที่จะไปต่างประเทศ อาจจะไปทำงาน หรืออาจจะไปเรียนต่อนะ มีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ มีโอกาสที่จะได้สมหวังนะ กับการที่คุณคิดคุณวางแผนเอาไว้นะคะ King of Cups อืม ความรักของคุณนะคะ จะชนะทุกสิ่งนะคะ คนที่ความสัมพันธ์เจอกับอุปสรรคเนี่ย คุณจะก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งไปให้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ไปจนได้เลยนะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบก็คือคุณจะชนะทุกสิ่ง คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ Devil หกเหรียญนะคะ Devil หกเหรียญ อืม ในบางท่านบางคนถ้าคุณ คุณเป็นคนโสดต้องระวังว่าคุณจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ อ่า อาจจะมีครอบครัวแล้ว อันเนี้ยคุณต้องระวังนะคะ คุณต้องเช็คให้ดีก่อนว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะมาเร็วไปเร็วหรือว่าไม่สามารถที่จะแบบสานความสัมพันธ์กับเราได้แบบเต็มที่นะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะไม่ได้โสดแล้วนั่นเองนะคะ อ่า แล้วในกรณีที่ เอ่อ มีพันธะร่วมกันนะคะ อย่างที่บอกว่ามีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจอย่างแน่นอนนะคะ ฝ่ายทางเขาจะมีการ take action นะคะ หรือทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะกลับเข้ามาหรือเคลียร์สถานการณ์ให้มันพร้อมเพื่อที่จะให้คุณและเขาเนี่ยได้ไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ หกไม้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะ งานที่คุณพยายามตั้งใจที่ทำมาทั้งหมดที่ผ่านมาคุณจะประสบความสำเร็จ งานของคุณจะมั่นคงจะได้ขยับขยายนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูให้การสนับสนุนคุณนะ แล้วก็คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ งานเยอะมาก งานเยอะงานดีนะคะ มีเสน่ห์เนาะ ในช่วงนี้ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับด้านการใช้ชื่อเสียงนะคะ เนาะ คุณจะมีผลงานที่ดีแล้วก็โดดเด่น จะมีคนให้การยอมรับคุณนะคะ ก็คือจะโด่งดังอะไรแบบนี้นะ อืม ในเรื่องของความรักขึ้นไพ่สิบดาบ ไพ่เอ่อ ในเรื่องของความรักไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วเนี่ยไม่ได้จบจริงๆนะ มันเป็นการแค่แบบพักเบรกความสัมพันธ์กันเฉยๆ เดี๋ยวได้กลับมานะคะ ไพ่บอกอย่างนี้นะ เนี่ยดูสิ ขึ้นไพ่หกถ้วยการหวนคืนนะคะ ของคนที่ยังรักยังคิดถึงนะคะ คนในอดีต คนเก่าๆนะคะ หรือคุณและเขาเป็นรักต่างวัยก็ได้นะ ขึ้นพลังงานของหนึ่งถ้วยนะคะ ความรักนะคะ ความรักที่ จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นคนเก่าที่จะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ให้กับคุณก็ได้นะคะ จะเป็นความรักที่จริงใจแล้วก็มั่นคงมากๆเลยสำหรับความรักครั้งนี้นะคะ คือคุณและเขาจะได้ไปต่อกันในรูปแบบที่ดูแบบมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในความรักของกันและกันมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลนะคะ นักเดินทางหรือว่าคนในเครื่องแบบได้นะ พลังงานชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวราศีเมษ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ วิศวกรอะไรแบบนี้ได้นะคะเนาะอ่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะ คนโสด คนโสดคุณก็จะมีโอกาสได้เจอความรักที่จริงใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะเจอแต่คนมีครอบครัวเพียงแต่ว่าให้เช็คให้ดี มีแนวโน้มที่จะเจอแค่นั้นเอง แต่ความรักดีๆ ความรักที่ ที่เขาดูจะจริงจังกับคุณก็มีเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาโสดเขาไม่ได้มีพันธะใดๆ คนโสด คุณจะได้เจอกับความรักที่จริงใจนะคะ ความรักครั้งใหม่ ความรักที่เขาพร้อมที่จะแบบ เดินหน้าต่อพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ และนี่เป็นพลังงานของคุณในคลิปนี้นะคะ พลังงานจาก จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะส่งมอบถึงคุณนะคะ ขอให้พลังงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ โดยเร็ววัน ใครสนใจนะคะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองมีความแม่นยำสามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่นกให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ